หากพบอาการทั้งเจ็ดอย่างนี้ ให้รีบเข้าโรงพยาบาล เพราะลูกของเรากำลังแย่ ถ้าไม่อยากสายจนเกินไป มาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกในครรภ์ขณะตั้งท้อง ทุกๆอาการที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ อาจกำลังบอกว่าลูกผิดปกติในครรภ์ค่ะ ดังนั้นควรเช็คอาการต่อไปนี้ หากพบต้องรีบหาหมอทันที จะมีอาการอะไรบ้าง
Okay.
มาดูกันค่ะ หนึ่ง มีเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดหากไตรมาสแรกพบเลือดไหลออกจากช่องคลอด แสดงว่าคุณแม่มีโอกาสที่ลูกกำลังแท้ง หรือครรภ์นอกมดลูกค่ะ หากเลือดออกช่วงไตรมาสที่ สองถึงสาม อาจเป็นภาวะรกเกาะต่ำ หรือรกลอกก่อนกำหนด ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสัญญาณอันตรายทั้งหมดเลยค่ะ สอง ลูกดิ้นน้อยลงและหยุดดิ้นเป็นเรื่องที่แม่ท้องทุกคนจำเป็นต้องทำ คือการนับอัตราการดิ้นของลูก เพื่อที่จะสามารถเช็คได้ว่า ลูกยังแข็งแรงดีหรือไม่ หากลูกมีอัตราการดิ้นที่น้อยลงไปเรื่อยๆ จนถึงการหยุดดิ้น แสดงว่าลูกกำลังมีปัญหา ต้องรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ สาม อาการแพ้ท้องรุนแรงอาการแพ้ท้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคลื่นไส้ อาเจียน เวียนหัว หากมีอาการรุนแรงถึงขั้นไม่สามารถรับประทานอาหารได้เลย นั่นแปลว่าอาจมีบางอย่างที่ผิดปกติกับลูกในท้องค่ะ สี่ แม่ท้องมีไข้ขึ้นสูงอาการไข้ขึ้นสูงนั้นเป็นสาเหตุมาจากที่แม่ท้องกำลังติดเชื้อบางอย่างค่ะ ซึ่งอาการติดเชื้อนั้นเกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุ และหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือ การติดเชื้อที่ทำให้ทารกในท้องผิดปกตินั่นเองค่ะ ห้า ตัวบวม จุกแน่นลิ้นปี่ ปวดศีรษะหากพบอาการดังกล่าวนั่นเป็นสัญญาณเบื้องต้นว่าคุณแม่กำลังครรภ์เป็นพิษค่ะ ซึ่งเป็นอันตรายทั้งแม่และลูกในท้อง หากไม่รีบพบแพทย์ อาจทำให้ลูกเสียชีวิตในครรภ์ได้เลยทีเดียวค่ะ หก น้ำเดินก่อนกำหนดคลอด หากมีน้ำไหลออกมาที่ไม่ใช่ปัสสาวะยาวนานถึง สองถึงสาม ชั่วโมง นั่นแปลว่าถุงน้ำคร่ำกำลังรั่วค่ะ ซึ่งหากไม่รีบพบแพทย์อาจทำให้ติดเชื้อ และส่งผลให้ลูกเกิดความผิดปกติได้ ซึ่งอันตรายถึงชีวิตลูกอีกด้วยค่ะ เจ็ด ปวดท้อง ท้องแข็งและตึง ถ้าแม่ท้องปวดบริเวณท้องน้อย มดลูกรวมไปถึงหัวหน่าว และปวดท้องแข็งตึง ซึ่งอาจเกิดจากการติดเชื้อที่ระบบทางเดินปัสสาวะ เป็นอันตรายกับลูกในท้องมากเลยทีเดียวค่ะ มีโอกาสแท้งสูงมาก ต้องรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ หากพบอาการในนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าชะล่าใจเป็นอันขาดนะคะ เพราะทุกอาการอาจเป็นสาเหตุมาจากความผิดปกติของลูกในท้องได้เสมอ อย่ารอช้า ให้รีบพบแพทย์ให้ไวที่สุดนะคะ ดูแลสุขภาพแม่ท้องให้ดี เพื่อสุขภาพของลูกในครรภ์
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย